โอเคครับ ก็สวัสดีครับมาพบกับลุงจรชาวไร่อีกแล้วนะจ๊ะใน EP ที่จะไล part ที่จะไลไม่รู้หาเหวอะไรไม่รู้หรอกครับผม ก็ EP นี้ลุงจรมีเงินอยู่ 83,000 นะครับผม ลุงจรว่าจะมาซื้อรถคันใหม่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนเอานมไปขายเพิ่มเติมก่อนครับผม ถ้านมมันขายเพิ่มเติมแล้วมันมีราคา เราก็หวังที่จะซื้อรถคันใหม่นะครับผมเป็นรถพ่วงคันใหม่เลย ลุงจรจะซื้อแล้วก็รีวิวเลยครับผม แต่เราต้องดูก่อนว่าถ้าไปขายนมแล้วมันจะได้ราคาเท่าไหร่นะ ถ้าไม่พอเราก็ ไม่รู้ดิ ก็จะพยายามเอาให้พอครับผม ขนแกะไปอีกรอบนึงก็ได้อะ EP นู้นเราขนแกะไปขายนะครับผม ก็ถือว่าได้ราคาดีอยู่ EP นี้ก็เอาไปขายอีกนะครับผม หรือว่าลุงจรจะซื้อรถไถใหม่สักคันว่า เอาแรงๆสักคันไหม คิดหนักเลยเนี่ยลุงจรคิดหนักเลยเนี่ย หรือว่าจะเอารถไถดีวะทุกคน หลานๆทุกคนช่วยลุงจรคิดหน่อยจะเอาอะไรดี คิดหนักเลยเว้ย รถไถก็ดีนะ รถยนต์ก็น่าสนใจ รถไถใหม่สักคันเหรอ แต่รถไถมันก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ นี่ลุงจรใช้คันนี้อยู่เนี่ยตั้ง160,000คันนี้90,000ไม่เอาไม่เอายังไม่เอารถไถดีกว่า เราจะเอารถขนผลผลิตไปขายดีกว่า เพราะว่าเราจะเอามันล็อตใหญ่ไปขายนะครับผม เราจะมันฝรั่งล็อตใหญ่ไปขายด้วยนะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้รถขนผลิตขนมันฝรั่งไปขายแบบ ใหญ่ๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผม ก็ใครที่อยากให้ลุงจรเล่น Farming Simulator 18 นะครับผม ก็บอกกันได้นะ ถ้าลุงจรจัดให้ได้ลุงจรก็จะจัดให้นะครับผม เย่เย่เย่ได้แล้วเราก็ซื้อรถอันนี้ได้แล้วนะครับผม ลุงจรจะซื้อคันใหญ่นะครับผม จะได้จบๆไป ลุงจรซื้อคันนี้เลยนะครับผม ว่าแล้วเราก็ซื้อเลย โอเค ซื้อแล้ว แพงมากด้วย อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ยังไม่เสร็จหรอก แต่ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เหลือเงินอยู่ 13,000นะครับผม ก็ EP นี้เราก็ได้ซื้อแล้วนะครับผม ไม่รถเรียกรถอะไรวะ เขาเรียกรถอะไรวะ รถหางลาก กลายเป็นหางพ่วง หางพ่วงแบบโคตรใหญ่นะครับผม เราซื้อมาแล้ว แต่ว่าลุงจรยังไม่ไปเอาเนาะ เดี๋ยวลุงจรไปเอาก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ก็ไปเอาใกล้ๆ ไม่ได้ไกลอะไรมาก นะครับผม เดี๋ยวขอ ขอสั่งงานลูกน้องไอ้นี่ไว้ก่อน ขอสั่งให้มันหว่านข้าวรอก่อน ดีกว่าทำตัวไม่มีประโยชน์นะเอาให้มันหว่านข้าวรอ เราจะได้เอามันไปขายนะครับผมใน EP หน้าแล้วกัน EP หน้าเราจะเอามันไปขายนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่บาทนะครับผมมันในฟาร์มทั้งหมดที่มีทั้งหมดนะครับผม แล้วก็โอ้ย จะล็อกทำไม โอเคป่ะ ก็อันนี้ก็หว่านมันต่อนะครับผม ก็น่าจะเป็น EP หน้าแล้วครับที่ลุงจรจะเอามันไปขายนะครับผม มันที่มีอยู่ทั้งหมดในฟาร์มเลยนะครับผม เราจะไปขายเนาะ เดี๋ยว ลุงจรขอไอ้นี่ก่อน เอานมไปขายก่อน เพื่อให้ได้เงินมาเยอะๆนะครับผมในฟาร์ม เดี๋ยวเราค่อยไปเอาเช้าๆเราค่อยไปเอาตอนนี้มืดอยู่ นมก็ได้หลายบาทนะเนี่ย ตอนนี้มันยังมืดอยู่เดี๋ยวเช้าๆเราจะไปเอา หางพ่วงนะครับผม หางพ่วงก็อยู่ไม่ไกลหรอกไปเอาใกล้ๆแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวก็ถึงแล้วหางพ่วง กระจอกกระจอก กระจอกกระจอกนะครับผม พูดง่ายว่ากระจอกกระจอก <laughs> นี่ก็นมไปขายก่อนเพื่อจะได้ตังค์มาเยอะๆ มาบำรุงฟาร์มของเรา ให้เจริญเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกลับมาจากนี่เราจะต้องไปเอารถแล้วนะครับผม จอดไว้นานไม่ได้นะหาย แล้วก็จะเป็น EP หน้านั่นเราจะเอามันไปขายหมดฟาร์มเลย ลุงจอนอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะขายได้สักกี่บาทว่ามันราคาไม่แพงด้วย ถ้ามันราคาแพงนี่ก็ น่าจะเฮ้ยตรงนี้ป่าไม้เยอะดีว่ะ เออเว้ย เยอะดีเยอะดีป่าเยอะดีแถวนี้เออว่ะ มีโอกาสแล้วเราค่อยมาตัดป่าไม้แถวนี้นะ ป่าไม้เขียวขจีดี โอ้ ป่าไม้เขียวขจีดีแถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ยแถวหมู่บ้านเนี่ยก็ป่าไม้เยอะดี ดูดิ ป่าไม้เยอะดีเดี๋ยวเรามีรถตัดก่อนเราจะมาตัดให้หมดเลย เราจะมาตัดให้เกลี้ยงเลยตัดให้เกลี้ยงแมปเลยนะครับผม เดี๋ยวรอเรามีเงินก่อน เรามาตัดแน่ บอกเลยว่าเรามีเงินเรามาตัดเกลี้ยงแมปแน่ไม่ต้องห่วง ระดับลุงจรแล้วลุงจรมาตัดเกลี้ยงแน่ โอ้ต้นไม้โคตรเยอะนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมีเงินก่อนแล้วเจอกัน เดี๋ยวมีเงินซื้อรถตัดไม้ก่อนแล้วเจอกันนะจ๊ะต้นไม้ ต้นไม้ทั้งหลายแหล่นะเจอกัน ตอนนี้เราจะไปเอารถพ่วงนะครับผมรถพ่วงใหญ่ของเราเนาะ ที่เราซื้อไว้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วแต่เรายังไม่มีโอกาสได้ไปเอา เดี๋ยวเราไปเอากันแป๊บหนึ่ง ไม่นานนะครับผมไปเอาใกล้ๆง่ายๆนะครับผม โอเค ก็มาถึงแล้วใกล้ๆง่ายๆแป๊บเดียว โอเค ถึงแล้วทุกคน ปลดล็อกไป เราไปเอาของกันดีกว่า ปูนปูนจึกกระจักจึกกระจักจึกกระจักแม่งโคตรหล่อ ไถกันหล่อดีเหมือนกันนี่ แต่เสียงแม่งดังสะใจดีว่ะชอบว่ะลุงจอนชอบว่ะ ลุงจอนชอบวะเนี่ยเสียงแบบเนี้ย ดูท่อลั่นลั่นท่อลั่นลั่น ดูท่อลั่นลั่น ควรหุยรุ่มบอกเลยควรหุยรุ่มนะครับบอกเลย ท่อลั่นมากแล้วก็ แรงด้วย40กว่าเลยเหรอ เพิ่งรู้ว่ามันแรงขนาดเนี้ย ว้าวนี่เจอแล้วทุกคน รถพ่วง ผลผลิตไปขายของลุงจอนจอนจอนชาวไร่ เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะครับผม โอ้ ก็เรามารีวิวเบื้องต้นนะครับผม ก็เป็นสีแดงมีบันไดขึ้นข้างหน้า คันก็ ถือว่าใหญ่ใช้ได้ไหมก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับผม โดยรวมคันนี้ก็ถือว่าใหญ่มีล้อหลัง4ล้อ แต่ก็ถือว่ามันใหญ่ไม่มากนะถ้าเปรียบเทียบแล้ว โอเค เราจะเอารถกลับแล้วครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับลุงจอน Channel ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปถึงฟาร์มเราก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผม ก็ ถือว่าคันใหญ่อยู่ ดูดิ โอ้คันใหญ่อยู่ น่าจะใส่ผลผลิตได้เยอะอยู่นะครับ โอ้รถเราลากแทบไม่ไหวเลยความเร็วลดลงเหลือ34เลย จากวิ่งอยู่50กว่านะ ตอนนี้เอาไว้มาลากของมาขายโดยเฉพาะนะครับผม อันนี้ เอาไว้สำหรับลากของไปขายอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้ เพราะว่ามันใหญ่เกินเนาะ แต่ใจก็อยากได้18ล้อพ่วงอยู่18ล้อพ่วงมันใหญ่กว่านี้อีกนะ เฮ้ยลืมไปว่ะ18ล้อพ่วงมันราคาเท่าไหร่วะ ทำไมไม่ซื้อ18ล้อเลยวะ เนาะ ทำไมไม่ซื้อ18ล้อเลยวะจบเลยวะ จบในขั้นตอนเดียวเลยนะ โอ้180,000โคตรแพงอ่ะ โอเคอันนี้แหละดีแล้วโอ้ยโคตรแพง ราคาตั้ง180,000โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับลุงจอน Channel เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้แหละแล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับผม